สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับก็สู่ช่องสมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์โคดนะครับ เจ้านายนะครับอ่านะครับเดี๋ยววันนี้ สิบสามมีนานะครับเมื่อกี้ท่านใดที่ได้ชมคลิปไปก็จะได้เห็นถึงในช่วงพิธีการในการเซ็นสารประกรรมนะครับแล้วก็นะครับช่วงนี้นะครับก็จะเป็นในช่วงที่ พิธีการในเรื่องทางศาสนานะครับอุทิศส่วนกุศลให้กับ นะฮะควานช้างแล้วก็ช้างหมอช้างที่ล่วงลับไปนะครับตอนนี้พิธีการในการ นะครับ ในการเรื่องทางศาสนาก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศนะครับของ น้องๆช้างนะครับแล้วก็พี่ๆช้างทั้งช้างงาช้างพังช้างพลายช้างสีดอ นะครับมาอยู่ร่วมกันนะตอนนี้เพื่อเตรียมพร้อมในการ กินอาหารกินโต๊ะจีนนะครับผม เดี๋ยวชมบรรยากาศนะครับวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมา
ค่ะ
เยี่ยมชมโครงการเราก็ค่อนข้างที่จะเยอะ
ขอบพระคุณนะคะ ที่แสนดี
เยอะทีเดียวนะครับว่าเป็นช่วงวันหยุดด้วยนะครับวันอาทิตย์แล้วก็ทาง โครงการนะครับ
เป็นพิธี
หน่วยงานก็ได้แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับได้โปรโมทงานก่อนแล้วนะครับว่าจะมีงานจัดงานวันช้างไทยนะครับผม
เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกท่านเข้าสู่ในช่วงพิธีเปิดงานการจัดงานวันช้างไทยประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศกันครับผม
วันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โครงการโลกของช้าง ศูนย์คชศึกษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
อันนี้ก็ควานช้างทานข้าวไปแล้วนะครับ
บ้านตระการ ตำบลตำบลกระบุโท อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์แห่งนี้ค่ะ
บรรยากาศครับนี่ฮะตรงบริเวณ จุดเช็คอินนะครับป้ายวันช้างไทยก็จะมีช้างงาสวยนะครับงายาวนะครับมา
ลำดับนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่าน
เป็น background นะครับในการถ่ายภาพถ่ายรูปนะครับ
เสริมศักดิ์ศรีสันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะได้ประจำแท่นพิธีเพื่อ
ให้กับ นักท่องเที่ยว นะครับให้กับ
รับคำฟังรับฟังคำกล่าวรายงานนะคะ
ท่านประธานนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ
และประกาศเกียรติคุณช้างไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกล่าวเปิดงานตามลำดับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีค่ะ
ให้ดูบรรยากาศนะครับตรงนี้
และก็เรียนเชิญ ท่านศิริศักดิ์ร่วมพัฒนานะคะ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ได้ประจำแท่นกล่าวรายงานเพื่อกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานวันช้างไทยในวันนี้ขอเรียนเชิญค่ะและก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านค่ะ
นี่ก็เป็นอาหารช้างนะครับตอนเช้าเราผ่าแตงโม นะครับถ้าผ่าเมื่อวานเนาะผ่าไปมันก็อาจจะทำให้แตงโมของเรามันช้ำอาจจะไม่สวยนะครับก็ผ่าตอนเช้านะครับยังฉ่ำๆอยู่เลยครับผม นี่ฉ่ำอยู่เลยนะครับ
ขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการนะคะ
ส่วนอ้อยนะครับก็ประมาณนี้กำลังหวานนะครับผมส่วนมากแล้วควาช้างก็จะไม่กินพวกใบนะครับจะไม่กินใบนะ
บริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะ
จะกินต้นนะครับใบเขาจะรูดออก
เรียน ณในวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ค่ะเรียนเชิญค่ะ
นะครับเวลาเขาจะกิน นะครับก็จะจะหัก เองนะครับแล้วก็จะ ลูดใบออกนะครับใบที่เหี่ยวแห้งๆเนี่ย เขาจะรูดออกบางเชือกก็จะไม่กินนะส่วนมากแล้วบางเชือกจะไม่กินใบนะครับว่าใบเนี่ยมันเป็น มันเหมือนกับใบเลื่อยนะครับเวลากินไปแล้วนะครับเวลาช้างก็เคี้ยวไปแล้วนะครับมันจะบาดลิ้น นั้นช้างก็ไม่ชอบนะครับ นะฮะ
กล้วยดิบแห่มันนี่
กล้วยดิบนะครับก็อย่าเพิ่งกินนะ
อ่ะให้มันสุกก่อนใช่ไหม
บ่มก่อนครับไปบ่มก่อน
คือคือกล้วยกล้วยดิบถามเจ้าหน้าที่บอกอย่าเพิ่งกินให้มันสุกก่อนบ่มก่อนนะ
นี่ กล้วยดิบมา จ้า ให้สุกก่อนนะบ่มก่อนนะ
เอาแดดบ่มแล้วค่ะ
โอ้รู้สึกว่ามันแดดมันร้อนจริงๆนะดูเมื่อวานเราจัดมาสดๆครับ อุ้ย
ลายงามปลอกงาหายข้างหนึ่งหรือเปล่าคะไม่ได้หายค่ะไม่ได้หายแต่ว่างาสองข้างของเขาไม่เท่า
ตายแล้ว คืออากาศร้อนมากนะครับท่านผู้ชมครับสี่สิบองศาครับเมื่อวาน สามสิบแปด สามสิบเก้าแตะสี่สิบนะครับอุ้ย ดูฮะ คือไม่ใช่ว่ามันเหี่ยวโดยแบบ อันนั้นครับมันเหี่ยวเพราะความร้อนนะครับท่านผู้ชม นะครับ ดูนะฮะเรา ตอนเช้าเราผ่าไปตอนเช้าเนี่ยน้ำก็เริ่มจะแห้งแล้วคืออากาศร้อนมากครับจริงๆฮะอากาศร้อน ในช่วงเช้าช่วงเช้าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับช่วงนี้เวลา แค่สิบนาฬิกานะครับยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะ เจอไปในช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนี่ยโอ้ไม่ไหวเลยฮะช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนี่ย เราอยู่ไม่ได้เลยครับวันนี้เราก็น่าจะเคลียร์พื้นที่ในช่วง ช่วงแน่นอนครับประมาณสักสามโมงสี่โมงครับช่วง เย็นๆนะครับถึงจะทำได้นะครับถ้าเราเคลียร์พื้นที่นะครับ นะฮะในช่วง เสร็จงานเลยไม่ได้แน่นอนครับโอ้โหไม่ได้แน่นอนครับเป็นลมแน่นอน
ได้กำหนดวันที่สิบสาม
อากาศร้อนมาก
มีนาของทุกปี
แต่ช่วงนี้ครับอากาศยัง
โดยให้เห็นว่า
ยัง ยังไม่ค่อยร้อนนะ
การสนาม
อ่าตอนนี้ก็
นาวันช้างไทยขึ้น
หาแล้วนะครับผมผู้สื่อข่าว
เพื่อ ไทยหันมา
นะครับช่องยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับของควานช้างแล้วก็
รักช้าง ตลอดจนให้ความสำคัญต่อการให้ความช่วยเหลืออนุรักษ์ช้างอย่าง
ทางช่องอื่นๆก็โอมากันเยอะแยะเลยนะครับ
ยิ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
น้องน้ำฝนกะละมังครับผม
ได้ตระหนักเห็นคุณค่าของช้าง
บรรยากาศนะครับบรรยากาศ
ที่ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีคุณค่า อย่างสูงยิ่งต่อแผ่นดินประกอบกับ จังหวัดสุรินทร์เป็นถิ่นเมืองช้าง มีความผูกพัน ช้างไทยมาตั้งแต่โบราณนะครับ
น้องกะละมังครับก็แสดง
และได้ร่วมกันจัด
ความยินดีกับน้องกะละมังที่ได้กะละมังใหม่ด้วยครับเป็นกะละมังที่เจาะรูนะครับ
ณบอมเวทีลานโล่งช้างศูนย์โภชนยักษ์นะครับ
อันนี้เป็นกะละมังรุ่นใหม่ใช่ไหมในเจาะ
บ้านตะกลางตำบลประโคน
เปื้อนเลยไม่ต้องล้างแล้ว
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
เทน้ำปุ๊บไหลเองเลย
ได้เห็นความสำคัญของช้างตลอดจนทำบุญอุทิศ ส่วนกุศลให้แก่ช้างที่ล่วงลับนะครับและควานช้างที่เสียชีวิต ถือว่าเป็น คุณของแผ่นดินรวมทั้งจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวโลกของ
เธอเธอเด็ก
ณศูนย์โคชศึกษาบ้านตะกลาง จังหวัดสุรินทร์ บัดนี้นะครับได้เป็นเวลาอันสมฤกษ์แล้วครับผมเรียนเชิญท่านเสริมศักดิ์ศรีสันครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานประกาศเกียรติคุณช้างไทยและกล่าวเปิดงานวันช้างไทยประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นะกำลังเตรียม บรรยากาศครับผม เริ่มแล้วนะจะเริ่มแล้วนะครับผม
เป็นลำดับต่อไปครับ
ท่าน รอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ท่านรองศิริศักดิ์ หรือน้องเป็ดของผม ท่านรองทั้งสองท่านนะครับ ท่าน นายอำเภอท่าตูมท่านประธาน
วันนี้
สภา
รวมพล
อบจ
ยูทูบเบอร์ด้วยฮะ
ท่าน
แล้วก็รวมพลแม่แม่ เอฟ ซีด้วยนะครับ
สมาชิก
อ่า เอฟ ซี ใคร เอฟ ซีมันนะ
สภาอบจ
เอฟ ซีเราไม่มีครับผม
สุรินทร์ ท่าน
เฮ้ย เอฟ ซี เราอยู่ไหนช่วยด้วย
ปลัด อบจ ท่านรองปลัดอบจ
อ่า นะครับ เราก็อยากจะถ่ายบรรยากาศ
เอ่อ
การทำงานของเรานะครับ
อบจทั้งหมด
ความน่ารักของช้างนะครับ
นะครับ รวมถึงส่วนราชการของจังหวัดที่มาร่วมในวันนี้ด้วยนะครับ
อ่า ของเจ้าหน้าที่เรานะครับว่าเราทำอะไรบ้างนะครับ
ก็จะมี ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัด นะครับ คุณนายท่านนายอำเภอพอดีแล้วคุณนายบอกว่า
ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมา ก็
ไม่ต้องแนะนำคุณนายท่านนายอำเภอ
เยอะ พอสมควรนะวันนี้
ท่านผอ ททท
หลายท่านก็แจ้งโทรมาล่วงหน้านะครับว่าวันนี้จะมีการแสดงของช้างวันนี้ไม่มีนะครับ
จังหวัด สุรินทร์นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
วันอาทิตย์
ท่านผู้มีเกียรติ
นะครับไม่มีการแสดงของช้างทั้งสองรอบเลยนะครับ
ทุกท่านครับ
วันนี้เราจะให้ช้างมา
ขอขอบคุณทางอบจ
ร่วมพิธีนะครับวันช้างไทยเสร็จแล้วกินอาหารเสร็จแล้วก็น้องช้างก็จะไปพักผ่อนเลยนะครับ
สุรินทร์เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้ความสำคัญของ ช้าง
ไปพักเลยวันนี้ครับ ไปพักผ่อนเลย
ตอนนี้ท่านบอกว่า
นะครับ วันนี้เรา
เราจะจัดงานช้าง
เชิดชูเกียรตินะครับแล้วก็
ปกติแล้วการจัดงานวันช้างไทยของจังหวัดสุรินทร์เนี่ย
นะครับให้วันนี้เป็นวันช้างไทย ที่เราจะ
ถือว่าเป็นการจัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
อ่าให้น้องช้างเขาได้ทำเต็มที่นะครับผม
จังหวัดใหญ่ๆที่เขามีช้างก็จะมีสุรินทร์
บรรยากาศครับผมก็เอาแค่
มีที่ปางช้างลำปางก็จัดวันนี้นะครับแล้วก็มีที่ปางช้าง
อาจจะไม่จบคลิปนะครับผมนะฮะ
ไทรโยคที่จังหวัดกาญจนบุรีจัดไปเมื่อวานทุกที่ก็จะจัดแบบ New Normal ครับช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะครับก็จะจัดแบบในเชิงเบาๆแต่ต้องดำรงไว้ซึ่งการจัดงานทุกปีนะครับเนื่องจากว่า ท่านรอง เต็กนะครับท่านบอกว่าเราจะต้องมาประกาศเกียรติคุณของช้างในวันนี้นะครับในรอบปีหนึ่งเนี่ยเราจะมาประกาศเกียรติคุณของช้างวันหนึ่งถึงเป็นวันช้างไทยนะครับแต่จริงๆช้างเนี่ย
นี่น้องกะละมังครับ
โดยเฉพาะยิ่งจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเราถือว่าเป็นเป็นสัตว์ที่มี
ขาดกะละมังไม่ได้ไป ไปไหนก็ไปด้วยนะฮะกะละมัง
ที่มีคุณให้กับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ชื่อคำขวัญของจังหวัดเนี่ยเริ่มต้นโดยเริ่มต้นเลยนะครับว่า เป็นช้างใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่จังหวัดสุรินทร์หรือจังหวัดใกล้เคียงเราก็จะรู้ว่าที่จังหวัดสุรินทร์มีช้างใหญ่แล้วก็มีช้างเล็กก็คือรองผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับอันนี้เราก็รวมกันหมดเลยเป็นวันช้างไทยนะครับวันช้างไทยเนี่ยรัฐบาลไทยได้ประกาศให้วันที่สิบสามมีนาของทุกปีเป็นวันช้างไทยนะครับ เจตนาที่รัฐบาลไทยได้ประกาศก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยเราดำรงคงอยู่ได้ด้วยเกียรติภูมิด้วย
อ่าครับท่านผู้ชมครับ อากาศเริ่มร้อนแล้วครับผมมาเรื่อยๆครับ หรือว่าเราอยู่ใน
ความสามารถ
ตรงแดดๆร้อนเนาะ
ด้วยฝีมือฝีไม้ลายมือของช้างนะครับเพราะช้างเนี่ยรักษาประเทศชาติให้อยู่รอดมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ซึ่งเรามีการสู้รบเราใช้ช้างเป็นอาวุธหนักนะครับในการป้องกันประเทศอันนั้นก็คือเกียรติภูมิที่
บุญทุ่มชาแนลครับ อ่าร้อนร้อนร้อน อ่าครับก็บรรยากาศนะครับในช่วงนี้ก็
เราให้การยกย่อง
ประมาณนี้ก่อนนะครับก็บรรยากาศในช่วงช้างกินอาหารก็
และสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดและประเทศจังหวัดสุรินทร์เนี่ย
นะครับ ก็ อ่าให้
ห้าสิบปีที่ผ่านมา
ทุกท่านนะครับติดตามช่องของแต่ละท่านเนาะนะครับ
เราได้รับ
ไปชมบรรยากาศเอาเองการไลฟ์สดนะครับ
ความชื่อเสียงของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเพราะช้าง
ก็ เราก็ต้อง อ่าเตรียมพื้นที่นะครับ
เรื่องของเศรษฐกิจ
จัดเก็บ
ของจังหวัดสุรินทร์ ก็เกิดจากช้างนักท่องเที่ยวที่มาจังหวัดสุรินทร์
สิ่งต่างๆนะครับเรื่องขยงขยะนะครับเคลียร์พื้นที่แล้วนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมาเพราะว่าอยากจะมาสัมผัสกับช้างของจังหวัดสุรินทร์
ต่อไปก็คง จนตอนนี้ฮะจะไม่ได้มีโอกาสถ่ายคลิปแล้วนะครับผมต้องช่วยงานก่อนนะครับ
และช้างของจังหวัดสุรินทร์ตอนนี้ก็มีเป็นช้างเอฟ
อ่าเป็นว่านะครับในช่วงนี้ก็
ซี เป็นช้างที่อยู่ใน
นะครับ เราชมบรรยากาศนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ใน
กด Subscribe นะครับ
YouTube ใน
ให้กับ
Facebook ของ
ช่องนะครับสมชายมณี
หลายหลายคนที่นิยมช้างนะครับ
เอ็มซีสุมคดด้วยนะครับนะฮะ
เวลาเปิดขึ้นมาเราก็เห็นช้างหลายๆตัว
นะฮะแล้วก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีแต่ความสุขนะครับ
หลายๆเชือกหลายๆคู่นะครับอันนี้มีเป็นช้างแฝดก็มี
ท่านที่ชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคดี ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนช้างนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเราก็ถือว่าช้างเนี่ยคู่กันมาตั้งแต่ห้าสิบปีที่ผ่านมาแล้วนะครับผมขออนุญาตตามที่ท่าน
และพบใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ